เปิดตัว POCO X5 Series มือถือสเปคคุ้มราคาที่มาพร้อมจอ AMOLED 120Hz และชิปเซ็ต 5G จาก Snapdragon โดย POCO X5 Series เปิดตัวมา 2 รุ่นได้แก่ POCO X5 ที่เป็นแฝดคนละฝากับ Redmi Note 12 และ POCO X5 Pro ที่เป็นแฝดกับ Redmi Note 12 Pro Speed Edition แต่สเปคบางส่วนอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ไปดูสเปคและราคากันได้เลย POCO X5 มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ค่า refresh rate 120 Hz ค่า Touch Sampling Rate 240 Hz ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon 695 ซึ่งแตกต่างกับแฝดอย่าง Redmi Note 12 ที่เลือกใช้ Snapdragon 4 Gen 1 ระบบระบายความร้อน Dual Graphite Cooling System หน่วยความจำ RAM LPDDR4X และ ROM UFS 2.2 กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัว ประกอบไปด้วย เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ลำโพงรองรับ Hi-Res Audio และยังมีรูหูฟัง 3.5 มาให้อยู่ การสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่อง กันละอองน้ำมาตรฐาน IP53 การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 และ IR Blaster มาดูรุ่นใหญ่อย่าง POCO X5 Pro กันบ้าง POCO X5 Pro มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ค่า refresh rate 120 Hz ค่า Touch Sampling Rate 240 Hz รองรับ Dolby Vision ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon 778G ระบบระบายความร้อน Graphite Cooling System แบบ 12 ชั้น หน่วยความจำ RAM LPDDR4X และ ROM UFS 2.2 กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ISOCELL HM2 ความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว 67 วัตต์ ลำโพงสเตอริโอคู่ รองรับ Dolby Vision Hi-Res Audio Hi-Res Audio Wireless และยังมีรูหูฟัง 3.5 มาให้อยู่ ระบบสั่น X-Axis Linear Motor การสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่อง และกันละอองน้ำมาตรฐาน IP53 การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 และ IR Blaster ในด้านราคา POCO X5 มีให้เลือก 2 ความจุได้แก่ 6 บวก 128 GB ราคาประมาณ 6,700 บาท และ 8 บวก 256 GB ราคาประมาณ 8,400 บาทเท่านั้น ส่วน POCO X5 Pro มีให้เลือก 2 ความจุเช่นกัน 6 บวก 128 GB ราคาประมาณ 8,400 บาท และ 8 บวก 256 GB ราคาประมาณ 1,100 บาทเท่านั้น โดยราคานี้เป็นราคาวางจำหน่ายโซนยุโรป หากเข้าไทยราคาน่าจะต่างจากนี้ไม่มาก Poco X5 Series จะเข้าไทยภายในอาทิตย์นี้แน่นอน ใครสนใจเตรียมเก็บเงินรอไว้ได้เลย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe perthviewpoint ทั้งใน YouTube และ Facebook ไว้ด้วย แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแน่นอน